สวัสดีค่ะ Ching Ching จาก Care Helper นะคะ วันนี้ชิงก็จะมีเทคนิคนะคะในการสร้าง ความสุขนะคะ ทริคนะคะง่ายๆ เวลาที่เราต้องการมันนะคะ เจ้าตัวแรกเรียกกันว่าออกซิโทซินนะคะ มันเป็นฮอร์โมนแห่งการสร้างความสัมพันธ์นะคะ มันจะเกิดขึ้นหลัง มันจะหลั่งหลังจากที่เราสร้างความผูกพันอะไรกับสัตว์เลี้ยงนะคะ การกอดรับการโอบกอดจากคนรัก การทำอาหารให้คนรักนะคะ การที่จับมือใครสักคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะ มันเป็นฮอร์โมนแห่งความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วเจ้าตัวที่2นะคะ ก็คือเจ้าสารเอ็นโดรฟินนั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักกันดีในยาแก้ปวดในธรรมชาติที่เราสามารถที่จะคลายทุกข์ลดเครียดนะคะ แล้วก็เพิ่มสุขได้ วิธีการที่เราจะกระตุ้นเจ้าเอ็นโดรฟินนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ ไปออกกำลังกาย ถ้าไม่ออกทำอะไรนอนดูทีวี ดูอะไรที่มันเบาสมองนะคะ ให้มันมีรอยยิ้ม ให้มันมีเสียงหัวเราะ หึกๆก็ยังดีนะคะ หรือไม่ก็หาดาร์กช็อกโกแลตนะคะ มาทานใช้วิธีการน้ำมันหอมระเหยนะคะ จะช่วยทำให้ผ่อนคลาย และกระตุ้นการหลั่งสารเอ็นโดรฟินได้นั่นเองค่ะเพื่อนๆ ถัดมานะคะ ก็คือเจ้าสารเซโรโทนิน สารที่ทำให้อารมณ์ของเรามีความมั่นคงนะคะ สารตัวนี้มันช่วยในการนอนหลับ แล้วก็ทำให้เราคลายเครียดเพิ่มสุขได้ด้วยนะคะ สารตัวนี้เราจะกระตุ้นยังไงได้บ้าง แล้วก็กระตุ้นในการออกมารับแดดตอนเช้า การเดินเล่นนะคะ การทำสมาธิ meditation นะคะ หรือการไปออกกำลังกายด้วย cardio การทำให้หัวใจมีระบบสูบฉีด หัวใจให้มีเลือดเข้าออกได้ดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วสารถัดไปนะคะ ก็คือเจ้าโดพามีนนะคะ เจ้าโดพามีนเนี่ยเป็นสารสื่อประสาทนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีหลังจากที่เราได้รับชัยชนะอะไรบางอย่าง คราวนี้ว่าเราจะกระตุ้นเจ้าสารโดพามีนเนี่ย ขึ้นมาได้ยังไงนะคะ ก็อันดับแรกอาจจะเลือกการนอนง่ายที่สุดนะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็หรือเราเลือกทางลัดก็คือการรับประทานของหวาน การฟังเพลงและมีการ movement ของร่างกายนะคะ ฟังเพลงสนุกสนานจังหวะที่ทำให้เราร่างกายเรา movement ได้นะคะ หรือนะคะ การที่เราทำ to do list นะคะ หรือ check list รายการ เป้าที่เราตั้งไว้อย่างสม่ำเสมอแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ เรื่องเล็กๆเนี่ยให้เพื่อนๆคิดว่ามันเป็นเหมือนจุดเล็กๆนะ พอหลายๆจุดมันมารวมๆกันมันก็กลายเป็นภาพใหญ่ขึ้นมา มันก็สามารถที่จะเต็มพื้นที่เต็มเลยก็ได้ คือมันเป็นภาพที่อาจจะ ได้เป้าหมายในอนาคตค่ะ และนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ชิงเอามาแชร์กันว่าจริงๆแล้วนะคะ ในทุกๆวันร่างกายของเราเองนะคะ ความสุขของเราเองเราสร้างได้ ป้องกันสภาวะร่างกายทรุดโทรมในอนาคตนั่นเอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หากคอนเทนต์ดีมีประโยชน์ชอบคลิปนี้ของชิง กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Care Helper by Ching Ching เชื่อใจมั่นใจให้ชิงดูแล วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ